อยู่บ้านก็เป็นอย่างนี้นะนึกจะเงียบก็เงียบไปเลยค่ะ
แต่อยู่บ้านไม่คุยกันนะอยู่คนละห้องโทรหากันหนูบอกแม่พรุ่งนี้ต้องเตรียมอะไรบ้างจบวาง
เหมือนลูกผู้ชาย พูดถึงแม่ดีๆนะ
ของออมเป็นลูกชายใช่ไหมของแม่เหมือนแบบเหมือนเป็น
เหมือนเป็นพ่อเหรอ
แม่ทัพอะเหมือนกันทุกอย่างให้ออมอะ
การอะไร
แล้วออมเป็นแบบคนสวย
แม่ก็ยังบอกเขาเลยชาติก่อนเธอต้องเป็นแม่แม่แล้วแม่เป็นลูกเธอแล้วแม่แบบว่าดื้อกับเธอแม่ก็เลยมาเกิดเป็นแม่เธอ <laughs> คือตอนนี้กลายเป็นเพื่อนกันสมมติถ้าอดทนเขาได้เยอะก็ไปกับเขาได้ตลอดเลยค่ะแต่ถ้าอดทนไม่เยอะใช่ไหมคะมันก็จะไปกับเขาไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยก็เหมือนเพื่อนกันหรือว่า
ซึ่งตอนนี้แม่เหลือไม่เยอะแล้ว วันไหนที่แม่ไม่ได้ไปนะออมจะแบบ หงุดหงิดอะแบบแม่ไม่อยู่อะ
<laughs> ช่วงหลังออมจับมือแม่ออมปล่อยได้ไหมเล็บออมมาขูดขูดขูด
จับแล้วขูดเราไม่ชอบให้จับ ทำไมจะไม่ให้จับ
ความเหมือนกันนอกจากหน้าตานะที่แม่ที่ช่วงนี้คนพูดแล้วก็แฟนคลับชอบไปตัดต่อเขาก็เหมือนเราถ้าเขาจะนิสัยไม่ดีเขาก็จะนิสัยไม่ดีเหมือนเรานี่แหละ <laughs> เรานิสัยแม่นิสัยไม่ดี
แสดงว่า
<laughs> พูดเล่นอ๋อแม่นิสัยดีออมก็เลยนิสัยดี
สิ่งหนึ่งที่เราทำตามแม่น่าจะเป็นเรื่องของระเบียบวินัยมากกว่าค่ะเรื่องของการมาสายเรื่องของการมาสาย
เรื่องของการมาสาย
หนูเดือดร้อน
การไม่มาสายค่ะ <laughs> การมาสาย
คือจะบอกว่าเราไม่ได้แบบ celebrate อะไรเลยไม่ว่าจะเทศกาลไหนวันเกิดวันอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ที่บ้านจะเป็นคนไม่ชอบเพ่ราะแม่ไม่ชอบ
ใช เพราะวันแม่คือทุกวัน
<laughs> กอดกันตลอดนะคะกอดกันทุกวัน
ส่วนมากออมจะกอดแม่นะหลังๆ เหมือนแม่ก็จะไม่ค่อยกอดออมละหลังๆนี่จะเป็นการไหว้แม่ที่บันเทิงเฮฮาที่สุด
<laughs> อะไรเหรอ อ๋อขอบใจนะ
สุขสันต์วันแม่นะคะ I love you mama.